เอาเอาอันนี้ก่อนเอา
อ่ะ อ่ะอันนี้ก่อน
เอาอันนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยตัดสินใจว่าอันนี้จะประมูลหรือเปล่า
ครับผม
เริ่ม เริ่มต้นที่ หนึ่งพันบาท
หนึ่งพันบาท
โอ้โห
ฮะ
โอเคเข้าราคากีตาร์ตัวของน้องจีนเลยนะครับ
เริ่มต้นกันจากชูแล้วครับ สามพัน บาทครับ
สามพันนะครับ ห้าพันนะครับผม
ห้าพัน แล้วครับ
ห้าพันแล้วนะครับ
สามพัน ห้าพัน ครับ
แปดพันบาทแล้วครับคุณแม่ครับ
แปดพันครับ หมื่นหนึ่งครับไปแล้วครับหมื่น
หนึ่งหมื่นแล้วครับ
อะไรคะ
หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นสองครับ
สองพันบาท เท่าไหร่นะครับหมื่นสองแล้วนะครับ
หมื่นสองครับหมื่นสองอยู่ครับหมื่นสองครับหมื่นสองครับตอนนี้หมื่นสองไปอย่างรวดเร็วหมื่นห้าแล้วครับ
อ่า ครับผมหมื่นห้าแล้วนะครับ
หมื่นห้าแล้วครับหมื่นห้าพันบาท
นะฮะ
เอาละ
ครับโอ้โห
เอาละครับมาแล้ว
ออก ได้ออกทีวีด้วยเห็นกันทั้งห้างแล้ว
มาเรื่อยๆ
แม่ถ้าแว่นตานีโน่ผมขายได้อย่างนี้บ้างเราโอ้โหต้องไปตาย
หนึ่งหมื่นแปดพันบาทครับผมคุณพี่ครับนี่เลยหนึ่งหมื่นแปดพันบาทแล้วนะครับเท่าไหร่ฮะหมื่นแปดแล้วนะครับ
หนึ่งหมื่นแปดพันบาทแล้วครับ หนึ่งหมื่นแปดพันบาทแล้วครับสองหมื่นแล้วครับไปแล้วครับ
สองหมื่นบาทแล้วนะครับผมด้านบนได้นะครับด้านบนร่วมสนุกได้นะครับนะฮะเท่าไหร่ครับสั่งไอติมไม่ต้องสั่งครับเดี๋ยวเดินลงสั่งเลยนะครับผมไม่ต้องชูมือครับนะฮะ เท่าไหร่ครับหมื่นแปดแล้วนะครับผม เอาละครับ อีกด้านนี้ไหมฮะสองหมื่นแล้วนะครับนะฮะ
สองหมื่นบาทครับสองหมื่นบาทคร
ครับผมั
บ
สองหมื่นห้าพันบาทครับผม นี
โอ้
่
ราคาขึ้นเร็วมากๆอ่ะ
โอ้โห
สอง
สามหมื่นสามหมื่นแล้วนะครับ
เอาสิ เอาสิ
สามหมื่นแล้ว
ยอมกันซะที่ไหน
สามหมื่นแล้วนะครับ
ยอมกันซะที่ไหน
นี่แหละครับเดี๋ยวสักพักก็ตบกันอยู่ตรงหลังเวทีนี่แหละฮะนะฮะ
ครับผม สามหมื่นแล้วนะครับ
อะไรนะปลาปลากระป๋องข้าสาวแม่ครัว
ครับผม
อาจจะตบกันอยู่ตรงหลังเนี่ยนะฮะ
สามหมื่นแล้วนะครับ
ดิฉันว่าลักษณะหุ้นกันค่ะ
นะ ครับผม
สามหมื่นบาทอ้าวไม่มีสามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นห้าพันบาท
เอาแล้วครับผมนะฮะต้องกันไม่ดีเดี๋ยวยีหัวกันนะครับผมกันไปก่อนเลยนะครับสามหมื่นห้าพันบาทแล้วนะครับ
สามหมื่นห้าพันบาท
ข้างข้างข้างครับ
สามหมื่นแปดพันบาท
แปดพันบาทแล้วครับโอ
ระวังค้รับ
ย
สี่หมื่นแล้
ไม่ยอมสี่หมื่นแล้วครับ
ว
ระวัง
โอ
อาจจะตบ้อาจจะตบกันน้ำหมากกระจาย
ย
ครับผม
ระวัง
แว่นแว่น
นะฮะ
สี่หมื่นแล้ว
คุณตุ้ยนะครับไปแล้วที่สี่หมื่นบาทนะครับร่วมทำบุญกัน
ครับ แม่ครับจะมีของว่างครับเป็นหมากนะฮะเชิญหมากอยู่ตรงฝั่งข้างหลัง
หมากฝรั่งหมากฝรั่ง
อ๋อครับหมากฝรั่ง
ครับผมสี่หมื่นแล้วนะครับ
สี่หมื่นแล้วค่ะสี่หมื่น
อ้าวผม
อะไรยกสี่หมื่นสองพันบาท
สี่หมื่นสองพันบา ท
โอ้ย
สี่หมื่นสองพันบาทแล้วนะครับ
โอ้โห พี่ว่านะ
สี่หมื่นห้าพัน
สี่หมื่นห้า
โอ้โห
ครับ
สี่หมื่นห้าพันแล้วค่ะ
ครับผมนะฮะ
แม่โอนเงินเข้าบัญชีตุ้ยไหมฮะ
สี่หมื่นห้าแล้วนะครับ
แม่ทำเป็นอย่างเงี้ย
ทำบุญทำบุญ
ครับผม
อ๋อโอเคฮะครับ
ทำบุญอันนี้ของทำบุญ
ครับผมสี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้าพันบาท
ห้าหมื่นโอ้โหห้าหมื่นครับแว่นในตาคุณตุ้ยนะครับแว่นซื้อฟิวเจอร์
คุณแม่คะคุณแม่ใจถึงขนาดนี้เดี๋ยวประมูลถ้าคุณแม่ได้นะไม่ต้องอแว่นอย่างเดียวเอาหัวตุ้ยไปเลยดี
ครับ
ครับผม
กว่า ไปพร้อมแว่นเลยค่ะ
แจ็คบอกความจริงไหมว่าแว่นเนี่ยสามพันร้อย
สามร้อยนะครับข้าวสารขึ้นรวมผมด้วย
อะไรนะแปดหมื่นนะครับ
เท่าไหร่ครับ
อ๋อ bye bye อ๋อ
สวัสดีอ๋อ
ไม่เกี่ยว
นึกว่าแสนหนึ่งครับตกใจเห็น อ๋อเขา bye bye เพื่อนเขาข้างบนตกใจหมดนึกว่าประมูล
ครับ ลงมาเลยนะครับเดี๋ยวจะทักกันผิดอีกนะครับผม
ครับผม
ห้าหมื่นแล้วนะครับ
ผมเกือบขานแล้วเมื่อกี้
ครับผม ยังไงฮะ
ห้าหมื่นบาทอยู่นะครับอ่าผมจะเริ่มนับแล้วครับห้าหมื่นครั้งที่หนึ่ง
อ่า
ห้าหมื่นห้าพันบาท
โอ้โห นี่ฮะมาเงียบๆครับนั่งตัวเล็กๆครับผมนะฮะ
อะไรกันเนี่ย
คุณคุณรู้ได้ไงว่าเขาเงียบเขาทำหน้าเซ็งอยู่ว่าเอาอีกแล้วติดหนี้อีกแล้วปีนี้
ห้าหมื่น ไม่มีติดปีปีแล้วเจ็ดหมื่นปีนี้ต้องให้ถึงนะครับผม
ไม่ติดเหรอ ฮะ
นี่ดูโง่เฮงจากแฟนคลับคุณแล้วไม่มีใครติดหนี้รับรองว่าเป็นเจ้าหนี้ทุกคน
ครับ
ครับผม
ปล่อยกู้ด้วยเชื่อผมเถอะ
เป็นเจ้าหนี้
ห้าหมื่นห้าพันบาทแล้วนะคะ
โอ้โห
ห้าหมื่นห้าพันบาท
มีไหมฮะ
ห้าหมื่นห้าพันบาทครั้งที่หนึ่งครับ
มีไหมครับ
ห้าหมื่นห้าพันบาทครั้งที่ สองครับ
อีกสักนิดนะอีกสักนิดนะ
ห้า
หกหมื่นหกหมื่นครับผมนะฮะ
หกหมื่นใช่ไหมคะไม่ใช่ห้าหมื่นหกใช่ไหมคะ
หกหมื่นครับผม
หกหมื่นคุณแม่หกหมื่นแบ่งตังค์ไปซื้อเข็มขัดลายงูหนูสักสองร้อยเลยค่ะ
ครับผม ไม่ต้องครับผม
ขาดไม่ได้เลยค่ะ
หกหมื่นแล้วนะครับ
โอ้เยี่ยมจริงๆครับหกหมื่นแล้วนะครับหกหมื่นบาทครั้งที่หนึ่ง
ครับผม
หกหมื่นสามพันบาทครับ
หกหมื่นสาม
โอ้โห
ตาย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 
แหมไอ้นี่ใส่
ขนลุกครับ
ใส่ ใส่แอคเลย
ผมอยากจะถอดออกเลย
ไม่ได้ไม่ได้ราคากำลังขึ้นห้ามถอด
ไม่กล้าใส่ อะ
หกหมื่นสามพันบาทแล้วนะครับ